สวัสดีครับ ผมพบกับน้าเจี๊ยบกระแดนะครับ กระแด พ่อมา กินพิซซ่าครับ
พิซซ่าหน้าอะไร
หน้า กุ้งกับหน้าปูอัดครับ
เหรอเอางั้นก็กินเลยมากินกันเด้อพี่น้องมื้อนี้ซื้อพิซซ่ามาให้ลูกกินเนาะ ลูกอยากกินพิซซ่า มาเด้อพี่น้องผู้บ่าวงานผู้สาวงานเนาะ คนในประเทศต่างประเทศมากินกับร้านกับลูกกับหลาน ซื้อมาให้ลูกกินพอนี่กินจากชิ้นสองชิ้นเอาอันนั้นก็ให้ลูกกินเนาะลองชิมเบิ้งว่ารสชาติเป็นไงเนาะ นี่แซ่บบ่พี่น้อง เป็นไงเนี่ยไหนพอดูดิ พี่งาซื้อมาเนาะซื้อมาเมื่อกี้นี้ พิกัดหน้าเซเว่นบางน้ำเปรี้ยวเอ้ยหน้าโลตัสบางน้ำเปรี้ยวเนาะพี่น้องหน้าโลตัสบางน้ำเปรี้ยวเนาะ ร้านเดียว ร้านนี้ มันมีโปรโมชั่นอยู่เนาะ สั่งใหม่ๆเนาะมันฮ้อนๆโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย ว่าเป็นไง อร่อยไหม
อร่อย
ฮะ
อร่อย
อร่อยครับพี่น้องเอ้ย ซื้อไปให้ลูกให้หลานกินเนาะ ซื้อมาให้พี่นาวากินนาวา แซ่บ
อยู่ดีๆมันไหลเลย จะไหลเยอะขนาด ไหนนี่นะ
บอกเพื่อนกินด้วยดีว่ะ
ฝากติดตามนายเจี๊ยบกระแดะด้วยนะครับ มากินด้วยกันนะ ครับ ไลออนลอน เห็นไลออน ไลออนลอน ไลออน ไลออนลอน ชอยา จะ ฝากติดตาม ช่องน้าเจี๊ยบด้วยนะครับ กระแดะ